อยากให้ทุกคนสำรองข้อมูลนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มคำถามที่จะฝากให้ทุกคนได้คิดคือว่าวันนี้ backup ของคุณปลอดภัยแล้วหรือยัง สวัสดีครับ ผมปิงกิรติจาก Veeam Software ประเทศไทยครับ เป็น Channel Manager ดูแลในส่วนของ Partner นะครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ Veeam Data Cloud for Microsoft 365 ซึ่งโซลูชันของ Veeam เนี่ยสามารถทำการสำรองข้อมูลหรือว่า Backup ได้ 4 แอปพลิเคชันนะครับ 1 ก็คือตัว Exchange Online หรือว่าอีเมลนะครับ Microsoft Teams SharePoint แล้วก็ Microsoft OneDrive นะครับสำหรับ use case ที่ทุกคนถามหาหลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของการ compliance นะครับในการตรวจสอบเรื่องของ audit เวลาที่มีพนักงานหรือว่ามีพนักงานโจรกรรมเรื่องของข้อมูลเนี่ยเรายังคงสามารถที่จะตรวจสอบ หรือว่าเอาจากไฟล์ที่เราสำรองข้อมูลน่ะขึ้นมาตรวจสอบได้นะครับประเด็นที่ 2 ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการตั้งใจลบข้อมูลกันละกันนะครับอย่างเช่นอยู่ใน SharePoint เดียวกันอยู่ใน Microsoft Teams นะครับบางคนไม่หวังดีในองค์กรนะครับหรือภายนอกองค์กรเองก็ตามนะครับและประเด็นที่ 3 คือเรื่องของ Cyber Attack นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับในยุคปัจจุบันก็จะมาโจมตีในส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะดูแลเรื่องของข้อมูลนะครับในการทำ backup ขึ้นมาได้นะสุดท้ายนะครับเราสามารถที่จะ restore ข้อมูลเนี่ยเป็นแบบไฟล์ หรือว่าสามารถค้นหาหรือว่า Search ได้นะครับด้วยความสามารถของ Veeam Data Cloud for M365 เป็นแบบ Unlimited Storage นะครับดังนั้น User หรือว่าลูกค้าเองนะครับไม่ต้องสนใจเลยในเรื่องของพื้นที่ เพราะว่าเราให้บริการแบบ Unlimited Storage แล้วที่สำคัญอยู่บน Public Cloud มีความปลอดภัยในระดับ Public Cloud นะครับ ก็จะมีตัว Veeam Data Cloud for M365 Flex ครับ คิดเป็น per user นะครับ ตัว user เนี่ยสามารถ backup ได้ 4 แอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็คือตัว email SharePoint OneDrive แล้วมาก็ Microsoft Teams นะครับ รองรับทั้งหมดเลย 4 แอปพลิเคชัน โอ้ นิดเดียวเองครับ ประมาณแค่ 10 user เริ่มต้นต่อปีนะครับ เป็น Subscription ขอบคุณครับ